โอ้ใครเนี่ย โอ้ มีน้อยตัวอะไรมีน้อย โอ้มีน้อยตัวอะไรมามิน อืม โอ้โห มินตัวอะไรมาเนี่ย เสือป่ะนี่ เดี๋ยวเสือป่ะนี่
มีเสือด้วย
โอ้เสือตัวนี่ โอ้เสือปะทะจระเข้แล้วงานนี้ เสือปะทะจระเข้เอ้าอันนี้สาวอะไรนี่
มันเป็นฉลามค่ะ
สาวฉลาม
จะรู้เรื่องไหมเนี่ย้
โอ ย
เดี๋ยวนะมองไม่เห็น
อืม
มันมองไม่เห็น
โอ้โหดูฮะ
แล้วนี่ใครอ่ะ อ๋อน้องหมิว
อืม สีสันสีสันงานวันเด็กนะฮะ
อ่าไม่กลัวเสือเหรอ
อืม
นี่ไงจะได้ยัง
ฮะ
อุ้ยอุ้ยดูตาเธอน่ากลัวมาก
ไอ้หมิวกดกล้องหน้าให้หน่อย
อืม
กลัวไหม
เสือหันมาหน่อยเสือหันมาหน่อย
กลัวไหมกลัวเสือไหม
เร็วหันมาหน่อย
เสือเสือมองไม่
ฮะกลัวเสือไหม
โอ้โห
เสือมองไม่เห็นทาง
โอ้อันนี้ดู อืม
เสือบุกวังปู่
ปลุกจริงแหละ
อืมเสือบุกวังปู่จริงๆครับพี่น้อง โอ้โหเสือปะทะจระเข้ฮะตอนนี้
เอาหน้าลงหน่อยสิ
อืม
มีจระเข้ด้วยใช่ไหมมีฉลามด้วย
ไม่ ไม่เสือเขาแอบซุ่ม เสือซุ่ม
เหมือนกันเดี๋ยว
เออ ฮะ
เดี๋ยวสายๆก่อน
โอ้สายสายมีการแอบซุ่ม
เอามาถ่ายก็รู้มามีน้อยมา
โอ้โห
นี่จะเปิดอีกเหรอ
เอ้ย
ยังมีเด็กหญิงไทยบ้าน
อือหือเด็กหญิงไทยบ้าน้จะเปิดเผยนะครับพี่น้อง
โอ
มันมองไม่เห็นไง
อืม
อ้าวถ่ายโปะไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เขาไม่ให้เดี๋ยวนี้
อ๋อแบบใหม่เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอา
ไม่ได้ไลฟ์นานไงงง
เออ
มันเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะ
มันเปลี่ยนมันเปลี่ยน
ใช่ครับ
อืมบางคนอยู่คนเดียวปึกเลยนะนะ
ได้ไหม
ได้อยู่
เออเอา
ครับ
โอ
ได้รับแล้วเหรอ
้
จะขึ้นว่ารับแล้วเหรอ อ่าส่งส่งให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่จะส่งให้เขา ไปส่งให้พี่ อ่าอ่า
ตอนนี้เรากำลังลุมถ่ายเสืออยู่นะตอนนี้
เกี่ยว เออ
โอ้โหหายใจออกหรือเปล่าเนี่ย
อ่ะไปเปลี่ยนชุดได้ยังเนี่ย
เออไม่ไม่ต้องเราธรรมดา
ไอหมิวเป็นอะไรเนี่ยหมิวเนี่ย
เอา
เราไม่มีชุดอะไรเลย
ได้ไงเราโอ้ยไม่ได้นี่
นักเรียนฉลาม
ปีก่อนล่ะไม่เอามาใส่ล่ะ
มันใส่ไม่ได้แล้ว
ทำไมมันมันหลวมเหรอ
มันใหญ่ขึ้น โอ้โหทักทายเสือทักทายหมิวมาหมิวหมิวหมิวมายืนหมิวหมิวยืนคู่กับเสือก่อนโอเคขอภาพหน่อยค่ะ
สั่งให้เสือกระโดด
เสือกระโดด หนึ่งสอง
ฉลามทำไง
อืม มินเร็ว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 มินไปจระเข้เร็ว
ไหนจระเข้ไปไหนจระเข้ไปไหนอ่ะ
เร็วจระเข้จระเข้ จระเข้ไปเร็วจระเข้ไปเร็ว
ไหนจระเข้ไปไหน มานี่จระเข้มานี่เร็ว
เอ๊ะ สรุปแล้วนี่ผู้ใหญ่แล้ว
วันนี้วันนี้เอาเต็ม
เป็นงานของผู้ใหญ่หรืองานของเด็กเนี่ย
วันนี้กรีดให้เต็มที่เลยนะ
ขอขอเสืออุ้มจระเข้หน่อยขอ
เออ
เออวันนี้กรีดให้เต็มที่เลยเด้อ
เสืออุ้มจระเข้หน่อย
เออ
นี่เสือนี่กลัวอะไรเรา
กลัว สรุปกลัวจริง
มานี่มานี่ เฮ้ย
อ้าว
เห็นไหม มีดีตอนสาย
ทำมืออย่างนี้ทำมืออย่างนี้ทำมือ
ของดี
ทำมืออย่างนี้
ไปไปไปใส่ไปใส่
เออ
เขาให้ไปแปลงแล้ว
ไป ใครเป็นเด็กไปใส่ชุดมา
ตอนนี้เสือจะกินจระเข้แล้ว
ฮะ
เอาละเว้ย
โอ้ยจระเข้จะกินเสือแล้ว
กิน กินได้หรือเปล่า
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
เอาไม่เต้นเหรอ เออขาหลุด
อันนี้อันนี้ชั่วโมงกว่าแล้วเดี๋ยวขอเปลี่ยนเดี๋ยวขอเปลี่ยน
อ่ะเต้นเต้นเต้นแล้วเต้นแล้วเต้น
ชุดหนึ่งนะ
เต้นแล้วเต้น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย เออ
เต้นเหมือนงานกฐินวันนั้นนะ
เออเออโอ้โห โอ้
เอา
เอา
มันหนักหัว
เสือเต้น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 
สวัสดีทุกท่านนะครับผม
เปอร์นะเช้าอยู่นะยังเช้าอยู่ก็เรื่อยๆ
เริ่มแล้วนะฮะ
รอ
เริ่มแจกแล้วพี่น้องแจกแล้ว
รอแม่ก่อน เด็กๆก็จะมาหาก็จะสายหน่อย
แจกแล้วนะพี่น้องแจกแล้ว บิงซู
มืดเปิดเพลงไปเรื่อยๆนะ รอ YouTube นะยังไม่วางกล้องอีก ไปใส่ผ้าถุงใส่กระโปรงหรืออะไรก็ได้แต่งหน้าให้มันแบบสุดๆไม่งั้นพระเจ้างดไลฟ์งดถ่ายคลิปเลย ไม่รู้เวลาเวลา ใช้เวลาไม่เกินแปดโมงครึ่งนะไป รอเด็กๆมาด้วยแล้วก็ของมืดเปิดเพลงรอ
มาเปลี่ยนชุดก่อนแล้วมาอีก
ไอ้เปรี้ยว
กำลังคิดว่าจะใส่ชุดอะไรดีวะเนี่ย
วิกอยู่ใน อยู่ในออฟฟิศหาไม่เจอแล้วจะหาอะไรเจอหาผู้บ่าวมันหาพอไว้แท้ๆเลย วิกอยู่ในกล่องนี่สิบกว่าอันมันหาบ่พอ
โอ้ตายแล้วลมพัดลมพัดลมพัดลมเพลมพัดลมเพ
อ่ะทีมงานเรามาแล้วทีมงานเราน่ารักมากเลยฮะ เดี๋ยวเราขอกินก่อนฮะทุกคน เพราะว่าเราตื่นมาช่วยจัดป้าแตนตั้งแต่เช้าเราขอกินก่อน นะ
เอาน้องแอนมีดอกฟักทองหนึ่งถุงเอาไหมจะมาให้
ฮะ
ดอกฟักทองหนึ่งถุงเอาไหมจะมาให้อีก
เอาเอาเอามาเอามาเอามาโอ้ โอ้ดูทีมงานเราฮะ โอ้มันฮะทีมงานเรามันมากเลยครับตอนนี้
เอายอด
แจกได้เลยเด้อแจกได้เลย ใครจะกินก็แจกเลย
จ้าจ้า
อ่ะ
ขายดีตอนแก่ แก่ๆนั่นแหละ
เออ สำหรับคลิปนี้สวัสดี
กินขนมกับเด็กๆลูกหลาน หลานหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะลูกใครก็ไม่รู้
อ๋ออ๋อก็จะพาหลานมายังไม่ได้ตื่นเลย <laughs> วันนี้วันเด็กผู้ใหญ่ก็สนุกด้วยเนาะ
สนุกด้วย
พอดีไปไอ้นั่นมาช้าหน่อยไปไปงาน บุญบ้านเขาก็เลยช้าหน่อย เออ
เขายิ้มเลยเขาชอบเขาชอบ
เอา
เขาชอบเอ้
เออ
ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว เฮ้ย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 
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เฮ้ยเลี้ยงง่ายจังเลย เฮ้ยจ๊ะเอ๋ เขาจะกลัวกลัวนี่เขาเกรง จ๊ะเอ๋อ้าตกใจ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เกรงเลยเกรงเกรงเกรงตัวแล้วเกรงตัวแล้ว โอเค แม่แม่อยู่ไหน
โอ้มีเสือเนี่ยต้องสมบทบาทเลยใช่ไหม
ไม่ร้องเลยค่ะไม่
ยันเล็บเลยนะดูดิโอ้โห
เสือกินติมก่อนนะ เอฟ ซี
เสือยกยกเล็บให้ดูหน่อยดิ
โอ้โหเสือกินติม
โอ้
โอ้โหเล็บดูเล็บเท้าโอ้โหพี่น้องเอ้ยอย่าเดินใกล้เด้อโดนขูดนะ
ยกเลยนะเสือยันเล็บครับ เสือของแท้
เออ โอ้ยั่วเด็กด้วยยั่วเด็กด้วย <laughs> เฮ้ย <laughs> นะโรงทานนะ เอฟ ซี ไอศครีมนะสองรถเลยทีเดียวนะฮะทุกคนดูป้านะวันนี้ป้านะใส่ผมนะเปียฮะ อ่าโอ้เด็กฝรั่งเลยนะเนี่ยเฮ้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 ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหเด็กฝรั่งมาเด็กฝรั่งมาวันนี้ โอ้มาจากเมืองต่างประเทศเลยครับพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดี